สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเหมียวจะพามาทำใบงานนะคะ คณิตศาสตร์ของหน่วยการเรียนรู้เรื่องคมนาคมนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิด ใบงานหน้านี้ได้เลยนะคะ โดยใบงานคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ มีคำสั่งให้เราหาผลลบ ของตัวเลขนะคะ แล้วเติมคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ เตรียมดินสอ ให้พร้อมนะคะเดี๋ยวคุณครูเหมียวทบทวนก่อนนะคะ ผลลบนะคะก็หรือการลบนั้นคือการที่จำนวนแต่เดิมนะคะ ถูกลดจำนวนลงไป อย่างเช่นคุณครูเหมียวมี 5 แล้วลดนิ้วออกไปสัก 2 ก็จะเหลือแค่ 3นะคะจำนวนจาก 5 ก็จะเหลือแค่ 3 นะคะ เพราะว่าโดนลบออกไป 2 ยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ทางใบงานให้กันเลยนะคะ อันแรกนะคะ 7 ลบ 3 เท่ากับ 4 นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆแก้ตัวเลขตรงนี้นิดนึงนะคะ ใบงานผิดพลาดนิดนึงโอเคค่ะ โดยในตัวอย่างนะคะมี7สายรุ้งนะคะ แต่เดิมมี 7 อยู่สายรุ้งอยู่ 7 อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 และ 7 ค่ะ คราวนี้ เขาบอกให้เราลบออกไป 3 เขาบอกจาก 7 เนี่ยให้ลบ 3 ลบไปสัก 3 อัน เพราะมันเยอะเกินไปนะคะ เขาก็จะใช้นะคะเป็นทำสัญลักษณ์ไว้เนาะกากบาทก็คือ 1 2 3 แบบนี้นะคะ ลบออกไป 3 คราวนี้เราจะเหลือสายรุ้งอยู่กี่อันคะเดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 เหลือเพียงแค่ 4 อันจาก 7 อันนะคะ เด็กๆน่าจะทบทวนแล้วน่าจะเริ่มนึกได้แล้วว่าลบยังไงนะคะเดี๋ยวเราลองมาทำข้อถัดไปกันเลยนะคะ มีผึ้งน้อยอยู่ 7 ตัว ออกไปหาน้ำผึ้ง ข้างนอก 3 ตัว มีอยู่ 7 ออกไปข้างนอก 3เดี๋ยวเรามาลบกันนะคะ ออกไปตัวที่ 1 ตัวที่ 2 แล้วก็ตัวที่ 3 นะคะ แล้วจะเหลือผึ้งน้อยอยู่ที่รังผึ้งกี่ตัวคะเด็กๆ ลองนับพร้อมๆกันเลยดูนะคะ 1 2 3 4 4ตัวค่ะ เราก็จะเหลือผึ้งน้อยอยู่เพียงแค่4ตัวนั่นเองนะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ คุณครูเหมียวมีร่มอยู่ที่บ้านนะคะ ตั้ง7อันแน่โอ้โหครูเหมียวมีร่มครบทุกสีแน่ๆเลยเนี่ยตั้ง7อันนะคะ คราวนี้คุณครูเหมียวเอาไว้พก ใส่ในกระเป๋า1อัน อยู่ที่บ้านมีอยู่7อัน คุณครูเหมียวหยิบใส่กระเป๋า1อันนะคะอ่ะลบไป1อัน คุณครูเหมียวจะมีร่มเหลืออยู่ที่บ้าน กี่คันคะ อ่ะเดี๋ยวเรามานับดูกันดีกว่าว่าที่บ้านเหลือกี่อันนะ1 2 3 4 5 6คุณครูเหมียวเหลือร่มที่บ้านอีก6คันค่ะ นะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ใส่เลข6สวยๆเลยตัวใหญ่ๆนะคะ ต่อมา ในสวนหลังบ้านบ้างค่ะ ที่สวนหลังบ้านคุณครูเหมียวนะคะ ปกติจะมี ผีเสื้ออยู่8ตัวนะคะ ชอบมา ดื่มน้ำหวานในเกสรดอกไม้สวนครูเหมียวนะคะ8ตัว คราวนี้ มีผึ้งนะคะ มีผีเสื้อนะคะ ไป ดื่มน้ำหวานบ้านอื่นค่ะ เขาเกิดเปลี่ยนใจอยากไปดื่มบ้านอื่นตั้ง6ตัว ตั้ง6ตัวนะคะ เพราะว่าน้ำหวานบ้านครูเหมียวนะคะ หมดแล้วนะคะ หมดแล้วดื่มทุกวันหมดแล้วนะคะ ผึ้งก็เลยผีเสื้อนะคะ ก็เลย บินไปบ้านอื่นบ้าง6ตัวอ่ะ ให้เราลบไป6นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะผึ้งผีเสื้อมี8ตัว หายไป6ตัวไปดื่มน้ำหวานบ้านอื่น คุณครูเหมียวจะเหลือผีเสื้อ กี่ตัวคะนักเรียน เหลือแค่กี่ตัว ไหนลองนับสิ1 2คุณครูเหมียวเหลือผีเสื้ออยู่ที่บ้านแค่2ตัวนะคะ ในสวนหลังบ้านคุณครูเหมียวถูนะคะ เหลือแค่2ตัวเองนะคะอ่ะ ต่อมา ที่บ้านคุณครูเหมียวนะคะที่บ้านคุณครูเหมียวในห้องนอนค่ะคุณครูเหมียวมีตุ๊กตากระต่ายน่ารักดุกดิก8ตัวนะคะมี ตุ๊กตากระต่ายน่ารักมากเลยตั้ง8ตัว คราวนี้ มันเกิดหายไปค่ะมันหายไปจากห้องครูเหมียว2ตัวไม่รู้ใครเอาไปด้วยหายไปตัวที่1ตัวที่2หายไป2ตัว แล้วที่ห้องครูเหมียวจะเหลือกระต่ายน้อยกี่ตัวคะจะเหลือตุ๊กตากี่ตัวไหนลองนับซิ1 2 3 4 5 6คุณครูเหมียวเหลือตุ๊กตากระต่ายเพียงแค่6ตัวค่ะ ใส่เลข6ลงไปเลยนะคะโอ้ เหลือแค่6ตัวเลยตัวที่หายไปต้องเหงาแน่ๆเลยมีกันแค่2ตัวเองเนาะ อันสุดท้ายค่ะคุณครูเหมียวนะคะปลูก ดอกทานตะวันค่ะดอกทานตะวันหน้าบ้านคุณครูเหมียวมี8ต้นนะคะ มีอยู่8ต้น คราวนี้ค่ะ เกิดมีแมวค่ะเกิดมีแมวนะคะวิ่งไล่ฟัดกันหัก ต้นทานตะวันของคุณครูเหมียวหมดเลย หักไปตั้ง4ต้นค่ะเดิมทีปลูกไว้8ต้นโดนแมวฟัด เหลือเพียง ลบออกไป4นะคะโดนฟัดไปตั้ง4ต้น นะคะหักหมดเลย คุณครูเหมียวจะเหลือต้นทานตะวันหน้าบ้านกี่ต้นคะ เดี๋ยวเราลองมานับกันเลยนะคะ1 2 3 4คุณครูเหมียวเหลือต้นทานตะวันเพียงแค่4ต้นจาก8ต้นเดิมนะคะเพราะโดนไถออกไปโดยแมว4ตัวนะ4ต้นนะคะ สงสัยต้องปลูกใหม่แน่ๆเลยเนี่ย <laughs> โอเคค่ะก็จะได้คำตอบครบแล้วนะคะหากเด็กๆทำแล้วคำตอบเหมือนคุณครูเหมียวเป๊ะเลยแปลว่าเด็กๆนะคะลบเลขเป็นแล้วนั่นเองค่ะ คนไหนนะคะยังไม่คล่องสามารถลองฝึกใหม่ได้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับใบงานคณิตศาสตร์ในวันนี้อย่าลืมนะคะก่อนที่จะถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้นให้ เขียนเลขที่ในช่องวงกลมมุมขวาบนค่ะ เลขที่ของนักเรียนตัวใหญ่ ๆ เลย ส่วนด้านล่างของใบงานจะมีพื้นที่ว่างให้เด็กๆนะคะ ขีดเส้นนะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้น2เส้น และ คัดชื่อนะคะ ชื่อจริงของนักเรียนนะคะ เอาเต็มยศเลยนะคะ เด็กชายเด็กหญิงนะคะ เอาแบบเต็มยศเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ได้จบลงไปแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆสนุกไหม เด็กๆลองฝึกลบเลขกันดูนะคะ จะได้คล่องๆสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมถ่ายผลงานส่งลงในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ คุณครูประจำชั้นจะได้ตรวจดูว่านักเรียนทำถูกต้องและส่งงานหรือเปล่านะคะ ลาก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ